เมนูอาหารมื้อนี้สิเฮ็ดอาหารว่างแซ่บๆ แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารว่างกินเล่น หรือว่ากินแล้วอิ่มแทนข้าวเลยก็ได้เนาะค่ะ ยายรักก็ได้มันเทศมาสองหัว ยายรักก็ว่าสองหัวนี่กินซื่อๆ จั่งใดก็กินบ่หมด ยายรักก็เลยเอามาทำประกอบอาหารกินให้แล้วข้าวค่ะพี่น้องค่ะ เอามาคั้นให้ละเอียด แล้วก็เติมเกลือ เติมเกลือป่นลงไป ตามด้วยไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน ยายรักก็จะใส่พริกไทยนำเด้อค่ะนี่ ใส่พริกไทยพอหอมเนาะค่ะ แล้วก็เทต้นหอมกับผักชีลาวลงไป เคล้าให้เข้ากัน ย้านบ่แซ่บก็เติมไข่ลงไปอีกหนึ่งลูก เคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เหนียวเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็เอาไปทอด ก็บ่เอิ้นว่าทอดมันนะคะ เป็นสูตรสำเร็จที่คิดขึ้นเองเนาะ ใส่ไข่ กินแล้วสบายท้อง แบบบ่เผ็ดบ่เค็ม พอดีๆ เนาะค่ะ ผงนัวก็บ่ใส่ เอาเพื่อสุขภาพ อันใดกินแล้วอิ่มก็เป็นอาหารทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ใจมัก สูตรไผสูตรมัน มักแนวใดก็เฮ็ดกินแนวนั้นค่ะ ยายรักก็จะมักมันเทศ มักกินนึ่งมันเนาะ แต่ว่าก็อยากให้แซ่บๆ แปลกๆ ไป ก็เลยเอามาทอดลองเบิ่งใส่ไข่ เพื่อสุขภาพด้วยเนาะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง น่ากินมาก มา มา มาซิมนำกันบัดนี้ ลองเบิ่งว่าสิอร่อยบ่ กรอบๆ กรอบนอกนุ่มในจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บอยู่ <laughs> มักไผมักมันเนาะค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน